สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บคราวนี้เรามาหน้าบันนะคะ กับพี่เจมส์นะคะ วันนี้แม่มุ้ยอยากกินยำหอยแครงนะคะ ใส่ขนมจีนนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวแม่มุ้ยจะเอาเส้นขนมจีนลวกแม่มุ้ยนะคะ ไปให้ป้ากบยำให้เดี๋ยวเจมส์จัดจานให้พี่ด้วยนะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราตามพี่เจมส์ไปดูยำป้ากบกันเลยจ้านี่นะคะแม่มุ้ยก็ต้มเส้นขนมจีนเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะเส้นแม่มุ้ยนะจ๊ะเส้นเล็กเหนียวนุ่มนะจ๊ะเดี๋ยวเจมส์ไปให้ป้ากบยำหอยแครงให้พี่มุ้ยนะโอเคจ้านี่นะจ๊ะ200อะไรพี่ฟุกนะคะ <laughs> ไม่ต้องเลยออกทั้งอย่างนี้นะไม่ต้องตัดออกโอเคโอเคครับ เดี๋ยวให้พี่เจมส์ ห้ามตัดออกโอเคโอเคจ้าเดี๋ยวให้พี่เจมส์ไปซื้อยำเลย นี่นะจ๊ะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนบริษัทแม่มุ้ยกินแซ่บนะจ๊ะนี่อาฟุกก็เต้นเดะเดะเดะอยู่โอเคพี่เจมส์มาแล้วจ้ะอันนี้พี่ซูเปอร์นะจ๊ะนึกว่าตัวเองจะได้กินข้าวโอ้ยหมาน้อย โอเควันนี้เราจะกินยำหอยแครงกันนะคะ แต่ว่าใช้เส้นแม่มุ้ยกินแซ่บเนาะโอเคจ้า
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาถ่ายร้านป้ากบเหมือนเดิมนะครับ ผมพี่เจนจากช่อง YouTube แม่มุ้ยกินแซ่บนะครับ ก็มาสั่งยำหอยแครงพิเศษนะครับ แต่ยำหอยแครงนี้จะไม่ยำหอยแครงธรรมดาครับ เราจะใส่ขนมจีนของแม่มุ้ยกินแซ่บลงไปด้วยนะครับ นี่ขนมจีนของแม่มุ้ยกินแซ่บเส้นยาวขาวเหนียวนุ่มนะครับ เป็นไงบ้างครับป้ากบ
แซ่บ
แซ่บนะครับ
แต่แซ่บน้อยลง
แซ่บน้อยลง
อ๋อ มันปี๊ดอะ
อ๋อฟรีดเลยนะครับ
เสร็จเลยเนาะ
เสร็จเลย นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณป้ากบเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มาอุดหนุนป้ากบเยอะๆนะครับ
ค่ะ
ร้านป้ากบยำอร่อยมาก
แวะเข้ามา
จ้าสวัสดีจ้าอีกรอบนะจ้าเดี๋ยวเรามากินยำขนมจีนไม่กินแซ่บนะจ้าวันนี้แม่มุ้ยให้ป้ากบนะจ้ายำใส่หอยแครงให้นะจ้า เสียงข้อความ สั่งขนมจีน ให้ต่อ เส้นนัวค่ะพี่น้องค่ะ เหนียวนุ่ม ทำงานเหนื่อยๆได้กินของแซ่บพอมีแห้ง มีจานมาทำไมเนี่ย <laughs> เอามาลองปากเนาะ อร่อย เส้นนัวแม่มุ้ย 3 ห่อ 100ด้วยจ้า อยากให้เห็นความเหนียวนุ่มของเส้น เส้นเหนียวนุ่มมากนะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ นี่นะคะ ดูหอย แซ่บครับจ้าพี่น้องจ้า เส้นอร่อยมาก เข้ากันดีดี อร่อย อร่อยเบรกไม่อยู่เลย ไปเลยเด้อมันหนีมาพาดจวดด้วยจ้าแสบหลาย ใครถ้าอยากทานขนมจีนแม่มุ้ยนะคะ ก็3 ห่อ 100 บาทนะคะ ลองสั่งนะคะ อยากนัวเมื่อใดก็ต้มจวดเลยจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า จวดจ้า